ปัญหาข้อแรกนะคะ ได้เขียนมาว่าการกล่าวสมาทานศีลนั้นจำเป็นจะต้องกล่าวทุกครั้งหรือไม่นะคะ หากแค่เราตั้งจิตว่าจะทำดีเพราะว่าศีลห้านั้นก็คือปกติในชีวิตอยู่แล้วเนี่ย จะจะต้องสมาทานทุกครั้งหรือไม่เจ้าคะ
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นทุกครั้ง คือครั้งแรกเนี่ยศีลหนึ่งสมาทานศีล สองวิรัตศีล นะแล้วก็ สมุจเฉทะ นะศีล เจตนาศีล คือถ้าเราตั้งใจจะรักษา เราไม่ได้สมาทานก็จริง
เจ้าค่ะ
อยู่ที่เจตนาเป็นสำคัญ ส่วนการสมาทานนั้นน่ะคำว่าสมาทานแปลว่าการถือเอาด้วยใจ การถือเอาด้วยใจคือใจเราก็น้อมไปรับแล้วก็ว่าตามแล้วก็จะปฏิบัติตามนั้นอันนี้คือเป็นสมาทานศีล
เจ้า
แต่ถ้าเราไม่ได้สมาทานข้าพเจ้าตั้งใจจะงดเว้นฆ่าสัตว์ลักทรัพย์พฤติผิดในกามไม่พูดเท็จไม่ดื่มสุราเมรัยตั้งใจงดเว้นก็เป็นเจตนาศีลหรือ เมื่อสบโอกาสจะฆ่าเราก็ไม่ฆ่าสบโอกาสที่จะลักทรัพย์เราก็ไม่ลักทรัพย์สบโอกาสที่จะพูดผิดในกามเราก็ไม่ทำสบโอกาสที่จะโกหกเราก็ไม่โกหกสบโอกาสที่จะดื่มสุราเราก็ไม่ดื่มอันนี้ก็คือตั้งใจงดเว้นเมื่อกับสบเหตุการณ์นั้นๆเรียกว่าวิรัตศีล
ตั้งใจ
ส่วนศีลของพระอริยเจ้ามีพระโสดาบันเป็นต้น
ค่ะ
นะเป็นศีลที่ ละได้อย่างเด็ดขาดงดเว้นได้อย่างเด็ดขาด นะเป็นวิรัตเป็นสมุจเฉทะ ปหานเป็นสมุจเฉทศีล นะเป็นเจตนาอันยอดเยี่ยมเพราะฉะนั้นสมาทานเนี่ย บางครั้งก็ควรสมาทานบางครั้งไม่สมาทานก็ได้ขึ้นอยู่กับ ตัวของเรา ว่าเราจะเอาศีลแบบไหนเจริญพร
เจ้าค่ะ คือสรุปแล้วมีเจตนาเป็นตัวตั้ง
มีเจตนาเป็นตัวตั้ง
งดเว้นเอาเอง
เจริญพร
เจ้าค่ะ ขอลำดับข้อที่สองเลยนะคะ อันนี้ ค่ะ การมีมิจฉาทิฏฐิย่อมจะเจริญศีลห้าไม่ได้ไม่ได้ดีใช่ไหมเจ้าคะเสมอมันเสมอไปหรือไม่คะเพราะในขณะที่คนที่มีสัมมาทิฏฐิบางครั้งก็ยังพลาด เราจะยึดสิ่งใดเป็นหลักเจ้าคะ
มิจฉาทิฏฐิกับการรักษาศีลห้าเนี่ยมันคนละอย่างกัน มิจฉาทิฏฐิก็เรียกว่าทิฏฐิสามัญญตาไม่เกิด ศีลสามัญญตาศีลนั้นเป็นพื้นฐาน นะทิฏฐิเนี่ยเป็นเรื่องของความเห็นวันทิฏฐิเนี่ยเป็นเรื่องของ อ่าเรียกว่ามโนกรรม นะสัมมาทิฏฐิความเห็นถูก คือเห็นว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนเป็นต้น เห็นแจ้งในอริยสัจทั้งสี่นะมีความเห็นถูกในเรื่องสิบเรื่อง อันนั้นคือลักษณะของสัมมาทิฏฐิ เพราะระหว่างสัมมาทิฏฐิกับศีลเนี่ยบางทีมันไม่เหมือนกันไม่มันมันไม่ใช่บางทีมันไม่เหมือนกันคนละเรื่องกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ศีลท่านในมรรคแปดก็คือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ ส่วนความเห็นถูกเป็นมรรคแปดข้อที่หนึ่งคือสัมมาทิฏฐิ เพราะฉะนั้นมันคนละเรื่อง ศีลเป็นพื้นฐานเลยสัมมาทิฏฐิเนี่ยบางทีมันเกิดทีหลัง คือความเห็นถูกเนี่ยมันจะเกิดก็ต่อเมื่อปรโตโฆสะได้ฟังเทศโยนิโสมนสิการได้ฟังธรรม ส่วนศีลห้าที่ได้เกิดเป็นคนเนี่ยก็คือศีลเนี่ยเรารักษาเราได้เกิดเป็นคน แต่สัมมาทิฏฐิบางทีมันยังไม่เกิด เกิดเป็นคนแล้ว แต่สัมมาทิฏฐิยังไม่เกิด เพราะฉะนั้นระหว่างสัมมาทิฏฐิ นะหรือมิจฉาทิฏฐิมันสูงกว่าเรื่องของศีล ส่วนศีลเนี่ยมันเป็นพื้นฐานมรรคแปดถ้าเราจะลงมือปฏิบัติให้ลงมือปฏิบัติที่ศีล ขั้นที่สองลงมือปฏิบัติที่สมาธิ ขั้นที่สามลงมือปฏิบัติที่ปัญญา คือสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะ เพราะฉะนั้นเรื่องของมิจฉาทิฏฐิกับเรื่องของศีลเนี่ย มันคนละขั้นกัน ศีลเป็นขั้นต้น สัมมาทิฏฐิเป็นขั้นสูงสุดในมรรคแปดเจริญพร
เจ้าค่ะ สรุปว่าศีลห้ามาก่อน แล้วจะตามมาด้วยสัมมาทิฏฐิ ถูกไหมเจ้าค่ะ
ใช่ เจริญพร
ค่ะ เจ้าค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ศีลห้าถ้าไม่มั่นใจว่าทำได้ เราตั้งใจถือศีลห้าไปก่อน เมื่อเผลอทำผิดไปบ้าง บางข้อแล้ว สมาทานใหม่จะได้เกิดเป็นมนุษย์ไหม
อืม
วงเล็บต้อง ต้องทำงานนะคะยังไง ค่ะ
ก็ตั้งใจสมาทานใหม่ ตั้งใจรักษาใหม่ ก็คือผิดก็ผิดไป ยังมีให้ผิด ยังมีโอกาสได้เกิดเป็นคน นะ ยังมีให้ผิดนะ บางคนไม่มีศีลจะให้ผิดเลย เพราะฉะนั้นเออผิดข้อที่หนึ่ง เออดีแล้วยังผิดนะยังดี ดีตรงไหน ยังมีให้ผิด เพราะฉะนั้นเรายังมีศีลอยู่ พอมีศีลแล้วโอกาสผิดพลาดมีได้ไหมมี ก็เกิดเป็นคนเนี่ย เกิดเป็นคนเหมือนกัน บางคนสติปัญญาสมบูรณ์มากเลยพอศีลข้อที่ห้าเนี่ยรักษาไว้ดีมากๆ บางคนเกิดมาอายุยืนมากเลย พอศีลข้อที่หนึ่งรักษาไว้ดีมากๆ บางคนเกิดมาแล้วทรัพย์สินอยู่กับเราทุกอย่างไม่หายเลย พอศีลข้อที่สองรักษาไว้ดีมาก เพราะนั้นเกิดเป็นคนเนี่ยก็คือศีลที่เรารักษาพอที่จะได้เกิดเป็นคน ถ้าเกิดเป็นคนเราก็ดูได้เลย อ๋อคนนี้อายุไม่ค่อยยืน ศีลข้อที่หนึ่งชอบผิดบ่อยมากๆ รักษารักษาแต่ผิดผิดบ่อยมากๆเลย เกิดมาก็อายุไม่ยืน แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นน่ะพอที่จะได้เกิดเป็นคนเนี่ยเรารักษาชั่วโมงสองชั่วโมงเราก็ได้เกิดเป็นคนแล้ว แต่รักษาได้มากกว่านี้ล่ะ เกิดเป็นคนเนี่ยอายุยืนยาวนานกว่านี้อีก รักษาได้บริสุทธิ์จริงๆล่ะ เป็นคนที่สมบูรณ์แบบทุกอย่าง เพราะฉะนั้นการที่เรารักษาได้เนี่ยมากน้อยก็ขึ้นดูกับเหตุการณ์ปัจจุบันได้เลยบางคนก็สมหวังบางคนก็ผิดหวังบางบางคนก็รูปร่างสมสัดส่วนบางคนก็ไม่สมสัดส่วนบางคนก็เป็นคนมีสติปัญญาบางคนก็ไม่มีสติปัญญาเพราะอะไรก็รักษาได้บ้างไม่ได้บ้างมันก็เป็นอย่างที่เราเห็นนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยรักษาพอที่จะได้เกิดเป็นคนแต่เป็นคนแล้วมันไม่สมบูรณ์ไปตลอดเวลาก็แสดงว่าศีลห้ามันไม่ perfect ตลอดแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ที่จะเกิดเป็นคนไหมมีสิทธิ์แต่เกิดมาแล้วมันจะสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ก็ขึ้นดูกับเหตุการณ์ปัจจุบันดูได้เลยเจริญพร
เจ้าค่ะ คนเกิดมาทุกคนคือต้องมีชีวิตและมีวิญญาณ ฟังแล้วเหมือนเข้าใจ แต่สงสัยวิญญาณเกี่ยวข้องโดยตรงอย่างไรกับชีวิต และเกี่ยวข้องกันช่วงใดตั้งแต่เกิดหรือมาพร้อมพร้อมกันเจ้าค่ะ
อืม ชีวิตและวิญญาณ มันเป็นภาษาบาลีทั้งสองคำทั้งสองคำเลย ชีวิต แปลว่าแปลว่าอะไรโยม ชีวิตแปลว่าเป็นอยู่ ชีวิตะคำนี้แปลว่าเป็นอยู่ อะไรมันเป็นอยู่ รูปชีวิตะนามชีวิตะ รูปชีวิตกับนามชีวิต นะชีวิตรูปแล้วก็ชีวิตินทรีย์เจตสิกชีวิตนามคือชีวิตินทรีย์เจตสิกเพราะฉะนั้นคำว่าชีวิตมีสองอย่างชีวิตรูปแล้วก็ชีวิตนาม อันนี้คือเรื่องของชีวิตก่อน แล้วก็ วิญญาณวิญญาณคืออะไร วิญญาณเนี่ยคือสิ่งที่ชีวิตจะไปอาศัยอยู่ชีวิตเนี่ยมันเป็นชีวิตรูปแล้วก็ชีวิตนามไปอาศัยอยู่ที่ไหนเนี่ยวิญญาณอาศัยอ่าจริงๆเป็นที่อาศัยของวิญญาณไม่ใช่ไปอาศัยนะเป็นที่อาศัยของวิญญาณชีวิตรูปก็ดีชีวิตนามก็ดีเป็นที่อาศัยของวิญญาณแต่ระหว่างชีวิตินทรีย์เจตสิกกับ วิญญาณเนี่ย มันเกิดร่วมกันดับพร้อมกันมีที่อาศัยอย่างเดียวกันนะมีอารมณ์อย่างเดียวกันแล้วมันไปอาศัยอะไรล่ะอาศัยชีวิตรูปคือหัตถยวัตถุ และตัวอาศัยจริงๆคือชีวิตรูปและตัวที่เข้ามาอาศัยคือชีวิตนามและวิญญาณวิญญาณอาศัยตาเกิดทำให้เราเห็นคือจักขุวิญญาณวิญญาณอาศัยหูเกิดทำให้เราได้ยินเรียกว่าโสตวิญญาณวิญญาณอาศัยจมูกเกิดทำให้เรารู้กลิ่นเรียกว่าชิวหาวิญญาณวิญญาณอาศัยลิ้นเกิดทำให้เรารู้รสเรียกว่าชิวหาวิญญาณวิญญาณอาศัยกายทุกสัดส่วนทำให้เรารับรู้สัมผัสเย็นร้อนได้เป็นกายวิญญาณวิญญาณที่เกิดตรงฐานกลางรับรู้เรื่องอดาวราวทั้งอดีตทั้งปัจจุบันอนาคตเรียกว่ามโนวิญญาณวิญญาณแปลว่าตัวจิตที่รู้อารมณ์เรียกว่าวิญญาณเพราะฉะนั้นชีวิตมีสองอย่างชีวิตรูปชีวิตนามและชีวิตนามเนี่ยคือเจตสิก ชีวิตนามคือเจตสิกแล้วก็ตัววิญญาณก็เป็นนาม นามคือวิชีวิตนามแล้วก็วิญญาณไปอาศัยชีวิตรูปนะชีวิตรูปก็คือเป็นรูปชนิดหนึ่งก็คือมีรูปแล้วนะจริงๆไม่ใช่ตัวชีวิตรูปมันอยู่ที่ไหนล่ะมันก็อยู่ของมันในรูปยี่สิบแปดชนิดในรูปยี่สิบแปดชนิดมีชีวิตรูปด้วยมีหทัยวัตถุมีรูปเหล่านี้ด้วยนามก็ไปอาศัยฐานตรงนั้นประดิษฐานอยู่ไปอาศัยฐานตรงนั้นเกิดเพราะฉะนั้นระหว่างรูปกับนามหรือระหว่างชีวิตกับวิญญาณเนี่ยนะใครเป็นตัวอาศัยใครเป็นที่อาศัยนะตัวนามเป็นที่เป็นเป็นผู้อาศัยรูปเป็นที่อาศัยถ้าไม่เข้าใจก็ดูปูเสฉวน รู้จักปูเสฉวนไหมโยม ปูเสฉวนเนี่ย มันเข้าไปอยู่ในกระป๋องเนี่ยก็ได้ มันออกจากกระป๋องเนี่ยไปเข้าอยู่ในอะไรก็ได้ อันนั้นก็คือลักษณะของปูเสฉวนเนี่ยร่างของมันจริงๆไม่รู้เป็นอะไรอ่ะมันเข้าไปอยู่ได้ทุกที่ นามของเราก็เช่นเดียวกันเข้ามาอยู่ในร่างของมนุษย์ก็เป็นคนบางครั้งนามคือวิญญาณของเราเข้าไปอยู่ในร่างของสัตว์เดรัจฉานบางครั้งนามคือวิญญาณของเราเข้าไปอยู่ในร่างของเทวดาบางครั้งนามคือวิญญาณของเราไปอยู่ในร่างของพรหมบางครั้งนามคือวิญญาณของเราไปอยู่ในร่างของสัตว์นรก เพราะฉะนั้นเนี่ยร่างคือรูปขันธ์เนี่ยมันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่นามเนี่ยคือชีวิตตินทรีย์เจตสิกแล้วก็วิญญาณเข้าไปอาศัยร่างแล้วก็เอาข้อมูลเก่าๆไปผสมผสานเข้าไป นะก็เรียกว่ากรรมจิตอุตุอาหารเป็นที่ปรุงแต่งแล้วก็จะมีการเกิดร่วมกันมีการทำงานร่วมกันมีผลเก่าจากอดีตก็คือเจตนาเจตนาก็เป็นนามเจตนาที่ทำกรรมเนี่ยเป็นนามก็ไปก่อตัวให้รูปเกิดขึ้นใหม่ทั้งรูปทั้งนามเนี่ยเป็นเหตุเป็นปัจจัยซึ่งกันและกันเจริญพร
เจ้าค่ะ คำถามนี้ถ้าจะยาวนะเจ้าค่ะเจ้าเจ้าของคำถามก็หลังไมค์ได้นะคะ
จ้ะ
ท่านนะคะเจ้า ค่ะคำถามต่อไปนะคะขออย่างเร็วเพราะว่าใกล้เวลาถ้าฆ่าสัตว์ชนิดหนึ่งเพื่อปกป้องสัตว์อีกชนิดหนึ่งเช่นฆ่างูเขียวหางไหม้เพื่อปกป้องสุนัข ผู้ฆ่าจะได้รับผลจากการฆ่าหรือไม่เจ้าค่ะ
อืม ฆ่างูฆ่าสุนัขก็เป็นปาณาติบาตเหมือนกัน ลักสุนัขแล้วฆ่างู จริงๆแล้วงูก็หนึ่งชีวิตสุนัขก็หนึ่งชีวิต จริงๆถ้าไม่ฆ่า เราทำได้ไหมทำได้แต่เราไม่ทำ พอเห็นงูปุ๊บเกิดอะไรขึ้นเกิดโทสะ อยากจะฆ่าขึ้นมาทันทีเป็นเรื่องปกติธรรมชาติเพราะงูก็เป็นสัญลักษณ์ของโทสะอยู่แล้วพอเราเห็นปุ๊บเราอยากจะฆ่าขึ้นมาทันทีแต่ถ้าเราสวดพระสูตรสูตรหนึ่งพระปริตปริตหนึ่งก็คือขันธปริต วิรูปะเคเมเมตังเมตังเอราปเทเม สัพยาปุตเตเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาตเกเมเมตังเมตังทวิปาตเกหิเม จตุปเทหิเมเมตังเมตังบหุปเทหิเม มามังอปาตโกหิงสิมามังหิงสิทวิปาตโก มามังจตุปโทหิงสิมามังหิงสิบหุปโท บทนี้ถ้าเราสวดปุ๊บงูก็ดีสุนัขก็ดีสัตว์สองเท้าสัตว์ไม่มีเท้าทั้งหมดเป็นสัตว์ที่เราควรแผ่เมตตา พอเราแผ่เมตตาแล้วงูก็ไม่กัดสุนัขหรอก สุนัขก็ไม่ตายหรอกแต่ว่าเราคิดว่างูจะกัดสุนัขตาย เอางูซะก่อนเลย รักษาไปหนึ่งชีวิตฆ่าไปหนึ่งชีวิตแต่ถ้าแผ่เมตตาล่ะสองชีวิตปลอดภัยสามชีวิตปลอดภัย ถ้าเราฆ่าล่ะ เราเองก็ สักวันหนึ่งไปเกิดเป็นงูเราก็ต้องถูกฆ่า เพราะฉะนั้นหนึ่งชีวิตแลกกับหนึ่งชีวิตถ้าเรามีแผ่เมตตาปุ๊บ เห็นงูเข้าบ้านโบราณบอกว่าอย่าเอาไม้ไปทุบตี ให้ตักน้ำมาใส่ขันแล้วก็สวดขันธปริตคือวิรูปักเขลงไปแล้วก็เอาน้ำนั้นไปสาด ไล่มันออกไปด้วยน้ำ น้ำมนต์ขันธปริตแล้วไม่นานลาภ โชคลาภจะเข้ามาในบ้าน โบราณได้บอกเอาไว้เพราะนั้นอย่าฆ่า นะสวดขันธปริตแล้วก็เอาน้ำนี้สาดไปเดี๋ยวมันก็ไปไม่นานเดี๋ยวสิ่งดีๆเข้ามา แต่ถ้าเราฆ่าไม่นานสิ่งที่ไม่ดีก็จะเข้ามา มันก็เป็นนิมิตหมายบางอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยขันธปริตสวดเถอะถ้าสวดไม่ได้เปิดหนังสือสวด พอเมตตาปริตจบแล้วขันธปริตเลยอันนี้ก็คืองูก็ไม่ตายสุนัขก็ไม่มีอันตรายเจริญพร
เจ้าค่ะ ต้องกราบขออภัยกราบขอขมาทุกท่านด้วยเนื่องจากเวลามันกระชั้นชิดจริงๆนะคะคือท่านก็มี Facebook นะคะเราจะเอาคำถามทุกคำถามที่ท่านเขียนเนี่ยขึ้น Facebook แล้วให้พระอาจารย์ตอบดีไหมคะหลังไมค์ โอเคไหมคะท่านอาจารย์อันนี้จะเป็นขอเป็นคำถามสุดท้ายเลยนะคะดูถ้าจะอันนี้เป็นชีวิตประจำวันจริงๆคำถามสุดท้ายนะคะถ้าเราต้องใช้ชีวิตท่ามกลางหมู่คนพาลทุศีลเป็นส่วนมากเราจะดำรงตนให้ศีลบริสุทธิ์และรักษาขันติไม่ให้แตกได้อย่างไรเจ้าค่ะ
ก็ได้ เจริญพรเจริญพรเจริญพร อืม โบราณก็บอกว่าอยู่คนเดียวให้ระวังยั้งความคิดอย่าปล่อยให้ความคิดเตลิดเปิดเปิงถ้าอยู่คนเดียวอยู่ร่วมมิตรให้ระวังยั้งคำขานอยู่สองคนขึ้นไปให้ระวังคำพูดคำจาอยู่ร่วมราชให้ระวังยั้งทำการอยู่ประเทศใดให้เคารพกฎหมายประเทศนั้นอยู่ร่วมพาลให้ระวังทุกอย่างเอ่ย ให้ระวังทุกอย่างเอ่ยเราพูดดีเขาไม่ดีด้วยเพราะเขาเป็นพาล เราคิดดีเขาก็ไม่ดีด้วยเพราะเขาเป็นพาลเราทำดีเขาเขาก็ไม่ดีด้วยเพราะเขาเป็นพาลทำยังไงดีให้ระวังทุกอย่างเอ่ยเอาอะไรไประวังสติสัมปชัญญะ มีสติอ๋อเราอยู่ใกล้คนพาลนะอย่าพาลตามเขานะนะเหมือนก็ถ้าสุนัขเห่าเนี่ยอย่าเห่าคืนสุนัขนะ <laughs> คนพาลเนี่ยทำไม่ดีเราอย่าไปโต้ตอบนะหาทางหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงยังไงทุกครั้งที่ทำบุญให้ตั้งจิตว่าอิมินาปุญญกรรมเมนะด้วยบุญนี้ที่ข้าพเจ้ากระทำมาเมภาละสมาคโมขออย่าให้ข้าพเจ้าได้สมาคมกับคนพาลเลยสตังวะสมาคโมโหตุจงได้สมาคมกับคนดีเท่านั้นยาวะนิพพานปัตติยาตราบจนถึงซึ่งพระนิพพานเทินตั้งจิตอย่างนี้ดีที่สุดขอเจริญพร
สาธุเจ้าค่ะค่ะ ลำดับต่อไปนะคะกราบขอนิมนต์พระอาจารย์นำแผ่เมตตาถวายเป็นพระราชกุศลเจ้าค่ะ
จะถวายเป็นพระราชกุศลแก่พระราชาก่อน อิธาเนโส มหาราชา สัตตาสีติ
สัตตาสีติ
สมายุโก
สัพพายุโก
อีทิเส
มีทิเส
มังคะเลกาเร
มังคะเลกาเร
เทมัสสะ
เอมัสสะ
วรมังคลัง
วระมังครัง
รัตนัตยา
รัตนตยา
นุภาเวนะ
นุภาเวนะ
รัตนัตยะ
รัตนตยะ
เตชะสา
เอชสา
ยังสัพพะกุสลังกัมมัง
ยังสัพพะกุปรังกัมมัง
อัมเหหิ
อัมเหหิ
ปะสุตังสทา
ปัสสุตังสัทธา
ยันโน
จันโน
สัพพะปริตตัญจะ
สัพพะปริตัญจะ
พะนิตัง
พนิตัง
สิทธิทายกัง
สิทธิทายกัง
ตัสสะ
ตัสสะ
ตัสสานุภาเวนะ
ตัสสานุภาเวนะ
ภูมิพโล
ภูมิพโล
นราธิโป
นราชิโป
ทีคายุโก
ทีคายุโก
อะโรโคจะ
อโรโคจา
สุขิโต
สุขิโต
อะกุโตพโย
อภุโตพโย
พลูเปโต
วรูเปโต
สโตโหตุ
สัทโทโหตุ
สัพพจินตานะ
สัพพจินตานะ
ปาระคู
ภารค
จิรังรัชเช
ู จิรันลเช
ปฏิฐาตุ
ปฏิทาตุ
ปฏิฐา
ปฏิทา
ไทยวาสินัง
ทายวาสินัง
พระมหาราชเจ้า
พระมหาราชเจ้า
พระองค์นั้น
พระองค์นั้น
ทรงเจริญพระชนมายุ
ทรงเจริญพระชนมายุ
แปดสิบเจ็ดพรรษาแล้ว
แปดสิบเจ็ดพรรษาแล้ว
ในมหามงคลสมัยเช่นนี้
ในมหามงคลสมัยเช่นนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพร
ขอถวายพระพร
ชัยมงคล
ชัยมงคล
แด่สมเด็จ
แด่สมเด็จ
พระบรมบพิตร
พระบรมบพิตร
พระราชสมภารเจ้า
พระราชสมภารเจ้า
พระองค์นั้น
พระองค์นั้น
คือ ด้วยเดชาอานุภาพ
คือ ด้วยเดชานุภาพ
แห่งพระศรีรัตนตรัย
แห่งพระศรีรัตนตรัย
และด้วยอานุภาพ
และด้วยอานุภาพ
แห่งพระปริตร
แห่งพระปริตร
ที่อำนวยความศักดิ์สิทธิ์
ที่อำนวยความศักดิ์สิทธิ์
ให้ทั้งปวง
ให้ทั้งปวง
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้สวดสาธยายแล้วนี้
ได้สวดสาธยายแล้วนี้
ขอพระบาทสมเด็จ
ขอพระบาทสมเด็จ
พระเจ้าอยู่หัว
พระเจ้าอยู่หัว
ภูมิพล
ภูมิพล
บรมบพิตร
บรมบพิตร
พระราชสมภารเจ้า
พระราชสมภารเจ้า
ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
ทรงนิราช
ทรงพิราช
จากโรคาพาธ
จากโลคาพาธ
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
หาเพศภัยจากที่ใดๆ
หากเพศภัยจากที่ใดๆจะมาพ้องผ่านมิได้
มาพ้องผ่านมิได้ มีพระพรานามัยแข็งแรง
มีพระพรานามัยแข็งแรง
มีพระสติมั่นคง
มีพระสติมั่นคง
ทรงได้รับความสำเร็จ
ทรงได้รับความสำเร็จ
แห่งพระราชดำริทั้งปวง
แห่งราชดำริทั้งปวง
สถิตสถาพรอยู่
สถิตสถาพรอยู่
ในไอศูนย์ราชสมบัติ
ในไอศูนย์ราชสมบัติ
เป็นที่พึ่งแห่งพสกนิกรชาวไทย
เป็นที่พึ่งแห่งศกประชากรชาวไทย
ตลอดกาลนานเท
ติลอดกาลและนานเทอญ
น สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาท
อย่าได้พยาบาท
เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
เบียดเบียนซึ่งกันและกัน
อนีคา
อานีคา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ
สุขีอัตตานังปริหารันตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัย
ให้พ้นจากทุกภัย
ทั้งสิ้นเถิด
ทั้งสิ้นเถิด
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังติหังคิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไปสัพพโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโยอันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีที่คายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขภละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสธีภวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุ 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 ขอเชิญทุกท่านกราบพระอาจารย์ค่ะ กราบ